วังพญานาคครับพี่น้อง
เลยพระ มีพญานาคชั้นปลาย
ซื้อขนมปังมาครับพี่น้อง ซื้อให้ปลาครับพี่น้อง ถ้าต้องให้ หลายแท้หลายวาพี่น้อง โตบักใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพบกับช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกสิพาพี่น้องมาทำบุญอยู่ที่วัดหัวกระบือคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวัดไกลบ้านครับพี่น้อง ไปไกลบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เด้อวัดหัวกระบือคือเก่าครับพี่น้อง บ่าวทองกสิมาถ่ายบรรยากาศภายในวัดครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธ ที่ 16 ครับพี่น้องมื้อนี้หวยหมออกเด้อพี่น้องเด้อออกมื้ออื่นวันที่ 17 ครับพี่น้อง บ่าวทองกสิมาทำบุญขอพรหลวงพ่อโตคือเก่าครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัด ว่าสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับพี่น้องบ่าวทองกะบ่ได้ถ่ายให้เห็นตอนใส่บาตรถวายสังฆทานเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวทองไปคนเดียวบ่มีไผถือกล้องให้ครับพี่น้อง กะเลยถ่ายเป็นภาพนิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ
พญานาคนั้น
ครับพี่น้องหลังจากบ่าวทองพาพี่น้องไปทำบุญ
อย่างที่
ถวายสังฆทานไปที่เรียบร้อยครับพี่น้องบ่าวทองก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว
เป็นมนุษย์นั้น
วังพญานาคครับพี่น้อง
ใครหลงเข้าไป
บ่ไกลครับพี่น้องก็อยู่ติดกับวัดหัวกระบืออยู่เขตวัดหัวกระบือเลยครับพี่น้องข้างหลังบ่าวทองเป็นเขตวังพญานาคครับพี่น้อง
เลยผู้ปกครองเมืองและมีพญานาคระดับรองลงมา
วังพญานาคครับพี่น้อง
สำหรับการแบ่งเขตการ
ยินดีต้อนรับครับพี่น้อง
หรือการแบ่งชั้นของราชาผู้ปกครองเมืองบาดาล
ครับพี่น้อง คนก็สิบ่หลายปานใดครับพี่น้องวันพระเพราะว่า มันเป็นวันทำงานบางคนก็หยุดครับพี่น้องแต่โรงงานบ่าวทองหยุดครับพี่น้อง
มีดังนี้ครับ 1. พญาอนันตนาคราช
ครับพี่น้อง
เหตุที่มีชื่อว่าอนันต
ครับพี่น้อง อันนี้ก็
เพราะว่า
กระบือครับ หรือว่าควายครับพี่น้อง
หาที่สุดไม่ได้
ขึ้นชื่อแล้วครับพี่น้อง วัดหัวกระบือครับพี่น้อง ต้องมีควายมีงัวครับ ตัวนี้เป็นรูปปั้นนะครับพี่น้อง
ราชนั้นสามารถพันรอบโลกได้
บ่าวทองสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง วังนาคราชครับพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดอยู่ข้างในครับพี่น้อง ศูนย์อนุรักษ์เต่าไทยครับพี่น้อง วัดหัวกระบือครับพี่น้อง สิมีเต่าครับพี่น้อง
นั้นเป็นพญานาคที่มี
เต่าเป็นรูปปั้นเด้อพี่น้องเด้อ
สามารถจำแลงกาย
บักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
และได้รับความเคารพบูชา
บ่าวทองก็เคยถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เต่าอะ ไปเบิ่งเต่าอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อ
3 พญาภุชงค์นาคราช มหาอำมาตย์แห่งพระศิวะเจ้า
เต่าครับพี่น้อง
โดยมีปกติจะมี
บ่าวทองก็เพิ่งเห็นไข่เต่าครับพี่น้อง
ช่วงท้องและคอเป็นสีแดง มีเสียงสีแดงเขียวขาว ประดุจ
คนข้างในพี่น้องเต็มเลย
ว่าพญาสีทองคำเป็นพญานาคเทวี ชาวฮินดูจะนิยมบูชาพญาภุชงค์
มีนักท่องเที่ยวเอาผักบุ้งมาให้ครับพี่น้อง
เทวีสีต่างๆ อย่างยิ่ง
โอ้ย ตัวใหญ่เลยตัว
โดยเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยนานาประการ และให้โชคลาภแก่ผู้ที่เดือดร้อน ก็นิยมมาเที่ยวป่าคำชะโนด
ทำบุญเสี่ยมซี แล้วแต่ศรัทธาครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับพี่น้อง
ชะโนดด้วย เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีเรื่องสยองขวัญ
เซียมซีใหญ่เลยครับพี่น้อง
เรื่องผีเจ้าหนังที่คำชะโนด
ครับ ตรงนี้บ่าวทองก็สิเข้าไปเบิ่งข้างในแล้วพี่น้องเด้อ
ไว้อย่างดี
ไปตามมาทางกันครับพี่น้องนะ
ที่
ครับพี่น้อง บ่าวทองก็ย่างเข้ามาภายในข้างในครับพี่น้อง ก็สิมีรูปเป็นพญานาคครับพี่น้อง โอ้ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ข้างนอกเขาก็เปิดใส่เครื่องเสียงเล่าประวัติครับพี่น้อง ขอพรพญานาคครับพี่น้อง
ที่นี่เป็นหมู่บ้านไม่มีที่อื่น และไม่ถึงก็ไม่มี
โอ้ ตรงนี้ก็สิเป็น พี่น้อง อ๋อ มันเป็นล็อกเป็นล็อกครับพี่น้อง โอ้โห เพิ่นสิมีชื่อบอกครับพี่น้อง มีชื่อบอกเลยครับพี่น้อง ชื่อของไต่เลยครับพี่น้อง ข้างล่างเลย ครับพี่น้อง บ่าวทองก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นข้างบนครับพี่น้อง
ด้วยการต้องหาเวลา
ว่าไปเบิ่งข้างบนมันสิมีหยังให้ชมนะครับพี่น้อง บ่มีหยังพี่น้อง ถ่ายวิวธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ได้ร้องบอกว่า มีพญานาคราชอีกตน ชื่อพญาวาสกลีนาคราชซึ่งมีฤทธิ์มาก
ต้นนาคราชด้วยครับพี่น้อง
ลองไปท้าประลองดู พญาคันธสีเทว
มีน้ำตกครับพี่น้อง
จึงได้เดินทางไปหาพญาวาสกลี
เต็มบักใหญ่เลย
หลายปีแต่
เซียมซี
ใครชนะ ทั้งสองจึงตกลงยุติการประลอง ในเวลานั้นพญา
คนอาจสิบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวัน
ซึ่งยังเป็นเทวดาอยู่
เป็นวันพุธ วันนี้วันทำงานเขาครับพี่น้อง เป็นวันพระใหญ่ แต่บางโรงงานก็หยุดครับพี่น้อง
พญาคันธสีเทวานั้น
วันนี้โรงงานบ่าวทองบ่หยุดครับพี่น้อง มาผู้เดียวคือเอาครับพี่น้อง ทีมงานบ่ได้มานะ
ตนเองอยากรั้งเอาไว้เป็นพวกอธิบายให้พญา
เต่าครับพี่น้อง
เทวาเที่ยวชม
โอ้โห
ให้ทั่วเสียก่อน จึงค่อยกลับไป พญาคันธสีเทวาสิริมายา
ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับพี่น้อง แล้วบ่าวทองก็สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง แต่ก็เคยถ่ายเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ใครอยากพาครอบครัวมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่วัดหัวกระบือครับพี่น้อง มีสถานที่ให้เล่นหลายอย่างครับพี่น้อง ครับ แล้วบ่าวทองก็สิย่างไปฝั่งครับพี่น้อง ย่างไปบ่อนคนยืนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาก็หลายครับพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลย พี่น้อง บ่าวทองเลยพาพี่น้องย่างออกไปเบิ่งปลาครับพี่น้อง โอ้ย ปลาหลายครับ โอ้ย ปลาตัวใหญ่เลยปลา
โอ้ย เอาขนมปังมาแผงนึงเลย
เจ๊ออยเลี้ยงขนมปังหน่อย
เอาไปซื้อขนมปังมาให้มันไป มันจะเอาปัง
เอาขนมมาชิ้นใหญ่ๆ เลย ปลาตัวใหญ่
โอ้ นอนนกครับพี่น้อง โอ้ สวยงามมากครับพี่น้อง โอ้ยปลา แล้วท่องไป ซื้อนมปังมาครับพี่น้อง ซื้อให้ปลาครับพี่น้อง ไม่ไฟถือกล่องให้วะ ท่องให้บ่มีไฟถือกล่องให้ครับพี่น้อง โอ้ ปลาคือว่าหลายคักครับว่ะตกง่ายเลยว่ะ ครับพี่น้อง ถ้าท่องให้ หลายแท้หลายว่าพี่น้อง โตบักใหญ่เลย พวกก็มีครับพี่น้อง เต็มอยู่ สาวก็ให้อาหารปลา ที่เป็นชิ้นเป็นชิ้นค่อยเอาให้ทีเดียวครับพี่น้อง เอานะ มากินมา โอ้พี่น้อง ผู้เดียวมันปั่นมาได้นะครับพี่น้อง ก็ต้องขี่สองคนซอยกันปั่นครับพี่น้อง ฮะให้อาหารป่าต่อครับพี่น้อง กิน โอ้ยครับ โอ้โห ขี่เรือมันต้องใส่สองคนครับพี่น้องโอ้ ขี่ผู้เดียวบ่ได้หรอก มันต้องใส่ปันสองผลบอลนั่งครับพี่น้อง ปันสองข้างครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับแล้วบัดนี้
ให้ทรงมีสิริโฉมที่งดงามมาก หัวน้องขาวแต่เก้าสำราญและมีลายงามมาก ทรงเด่นยิ่งเลิศถึงสี่เมือง
หนูหน่อย
เป็น
น่ารัก
ในท้าวสักกะเทวราช ให้พญายสมันนาคราชยกทัพไปจัดการ และมิอาจจะขัดพระประสงค์ของพระปู่ภุชงค์จึงทรงจำศีล
ครับพี่น้องมาถึงถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
นาคเทว
บ่าวทองกาขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวทองครับพี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทอง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
งามปรีชา